อันนี้วันนี้พาทุกคนมาเบิงเหอนพอลาวเห็ดโอเคโอเคบอโอเคบอามากับคุณระยาเป็นอะไรนี่ส่ง โอ้หอดกินลยผ่าขึ้นภายในมันน่ได้อันนี่ไมออกาไป เันทันโอ้ยหลายปีละ,ละบอเออขึ้นก็บ่มีคนอยู่พวกเรานอนนอนยืนนป่ะแมนเรานอนอยู่ไหนสุดเป็นอะไรเบิร์กอยู่บอ นี่านี่ดินดงนั่นนี่นะนั่นดงท้งปุ๊กมืน,นปุ๊กน้อยกับสัญญาณนี่้าแต่ว่าโบมีคนยู่แล้วหมอทห้ามห มาเอาคนตีในกระดปากน,นั้บบน,น่ะตะปูตะปูสิบสองหรือว่าสิบบวตัวสิบบหรื<ะ>อว่าก็ตัวสิบสองัอีกันนี้น,นะชดเซปะ่ะบางใอยลงก็ให้ใจเป็นุ๊้อ่โอเคว่าทุกคน นี่คันใดนี่อยากได้ซ้ำนี่ละคันใดหาห้าสิ้าสิบสามคันใดเท่งี้นะแบบนี่น,น,นะคำสีเฮ็ดันดเฮะง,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 งาเอาวาอห่าดอกำงาเอานะมันบาไคำง,งาเอานะอันที่้านีว่าวนี้นะ ย้อนไว้ยักได้ยนคิดไว้ยักได้แบบเย็บสลาแบอเงี้ยมันขนขึ้นง่าย,ย,ายาลาักขวัวลักขัวดอกมันลักทางน,าน,นั่นนึกไกลทาง กี่ฟุตมันจับพอสิเซ็กวิฟุนสีหอดแล้วมันกล้ามมัดแถวนี้กล้ามนะครับปลานี่ยมัดกี่ฟุนก็บบะเชิงนนี้ทางเลขสิบสายทางเล็กสิบบานอุบ้านพนมพรเมืองอุทมเมืองอัดออสะพรสวรรคเขตนั่นบะสวรรคเขตปะโอเคขอบใจทุกคน